ชูซะแล้วครับทางการเรอัลมาดริดดึงดิอาซกลับจากมิลานบราฮิม ดิอาซย้ายกลับมาเล่นให้กับเรอัลมาดริดเรียบร้อย หลังไปอยู่กับเอซีมิลานแบบยืมตัวถึง3ซีซั่นนะครับเรอัลมาดริดทีมยักษ์ใหญ่จากศึกลาลิกาสเปนประกาศยืนยันการดึงตัวบราฮิม ดิอาซกองกลางตัวรุกกลับมาจากเอซีมิลานทีมดังในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีอย่างเป็นทางการแล้วโดยสัญญากันใหม่จนถึงวันที่30มิถุนายนปี 2027 ดาวเตะวัย 23 ปีถูกส่งไปให้กับเอซีมิลานยืมใช้งานตั้งแต่ปี 2020 และช่วยให้ทัพปีศาจแดงดำคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลีในฤดูกาล 2021-2022 และผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ก่อนจะแพ้ให้กับอินเตอร์มิลานคู่ปรับร่วมเมืองโดยทำไปทั้งหมด 18 ประตูในทุกรายการนะครับราชาชุดขาวแถลงว่าเรอัลมาดริดจะจัดการเปิดตัวบราฮิม ดิอาซเขาจะกลับมาเป็นนักเตะของเราจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนปี 2027 หลังจากเล่นให้กับเอซี